เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมคนบางคนเนี่ยเขาถึงประสบความสำเร็จไปถึงฝันได้ ในขณะที่อีกหลาย ๆ คนกลับรู้สึกเหมือน อืม วน ๆ อยู่ที่เดิม คำตอบมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ แล้วมันก็ซ่อนอยู่ในคำสั้น ๆ คำเดียวเท่านั้นแหละคำว่าเป้าหมายไงครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าไอ้เจ้าพลังของการตั้งเป้าหมายเนี่ย มันจะพลิกชีวิตของเราไปได้ยังไง ความสำเร็จไม่ได้ไปหาคุณ คุณต้องไปหามัน โอ้โห คำพูดของคุณมาวาคอลลินส์นี่คือคมและทรงพลังมากเลยนะครับ มันบอกเราชัดเลยนะว่า ความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย ไม่ใช่สิ่งที่ลอยมาหาเราเอง แต่มันคือผลลัพธ์ของการที่เราต้องลุกขึ้นสู้ ต้องออกเดินทางไปคว้ามันมาด้วยตัวเองครับ โอเค แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเริ่มไล่ตามความสำเร็จที่ว่านั้นได้ยังไงล่ะ ไอ้จุดสตาร์ทที่ว่าเนี่ย หน้าตามันเป็นแบบไหนกันแน่ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เป้าหมายเนี่ยนะครับ มันก็คือเข็มทิศของชีวิตของเราดีๆ นี่เอง ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าเรากำลังล่องเรืออยู่กลางทะเลที่แบบกว้างใหญ่ไพศาลเลย ถ้าเราไม่มีเข็มทิศ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าต้องหันหัวเรือไปทางไหน ชีวิตก็ไม่ต่างกันเลยครับ ถ้าไม่มีเป้าหมายคอยชี้ทางให้เนี่ย เราก็หลงทางได้ง่าย ๆ เลย แล้วทำไมการมีเป้าหมายมันถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าชีวิตที่มันไม่มีเป้าหมาย มันก็ไม่ต่างอะไรกับเรือลำนั้นที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางมหาสมุทรนั่นแหละครับ คือพายไปเรื่อยๆอะนะ แต่ไม่รู้จะไปขึ้นฝั่งที่ไหน สุดท้ายก็อาจจะวนกลับมาที่เดิม ไม่ได้ขยับไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียว คุณอาโนกลาโชนี่เปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพสุดๆ ไปเลยครับว่า ชีวิตก็เหมือนฟุตบอล จะไปได้ไม่ไกลจนกว่าจะรู้ว่าประตูอยู่ที่ไหน คิดภาพตามสิครับ นักบอลที่วิ่งแบบวิ่งพล่านไปทั่วสนามเลย แต่ไม่รู้ว่าโกลอยู่ฝั่งไหน ชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย พลังทั้งหมดที่เราทุ่มเทไป มันก็อาจจะสูญเปล่าไปเลย เอาล่ะ พอเราเห็นภาพแล้วว่าการไม่มีเป้าหมายมันเป็นยังไง ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ นี่คือ ห้า ขั้นตอนง่าย ๆ ที่จะเปลี่ยนความฝันที่มันอาจจะดูเลื่อนลอย ให้กลายเป็นแผนที่ที่จับต้องได้ เพื่อนำทางเราไปสู่ความสำเร็จครับ เรามาดู ห้า สเต็ปนี้ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มจากข้างในสุดเลยครับ คือการวิเคราะห์ตัวเองให้ลึกๆเลยนะ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องการกันแน่ พอเจอแล้ว ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการวางแผนทิศทางกำหนดเส้นทางที่เราจะเดินไป จากนั้นขั้นตอนที่ สามสำคัญมาก เขียนมันออกมาครับ เปลี่ยนความคิดในหัวให้กลายเป็นแผนที่ที่จับต้องได้ แล้วก็ลงมือทำตามนั้น แน่นอนว่าระหว่างทางในขั้นตอนที่ สี่ เราต้องไม่หยุดนิ่งนะ ต้องหาความรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆ ตลอดเวลา เพื่อมาเสริมให้เราแข็งแกร่งขึ้น และสุดท้ายขั้นตอนที่ ห้า ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือต้องสนุกกับมันครับ สนุกกับกระบวนการ สนุกไปกับทุกย่างก้าวที่เรากำลังเดินไป ทีนี้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันสรุปได้เป็นเคล็ดลับง่าย ๆ ข้อเดียวเลย ซึ่งมันเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะปลดล็อกประตูสู่ความสำเร็จ และจะบอกว่ามันอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ และเคล็ดลับที่ว่านั่นก็คือ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ต้องรู้ทิศทางของตัวเอง และที่สำคัญที่สุด ต้องลงมือทำอย่างมุ่งมั่น เห็นไหมครับ มันไม่ใช่แค่การคิด ไม่ใช่แค่การฝันเฟื่องไปวันๆ แต่หัวใจของมันคือ การลงมือทำอย่างจริงจัง เนี่ยแหละครับ คือแก่นแท้ของความสำเร็จ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะคะว่า ถ้าชีวิตนี้มันไม่มีเป้าหมายเลย เราจะยอมให้ชีวิตของเราย่ำอยู่กับที่แบบนี้ต่อไปจริง ๆ หรือ